บูรพารัสมิงพระพุทธคุณังบูรพารัสมิงพระธรรมเมตังบูรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อาคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ หรดีรัสมิงพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงพระธัมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ปัญจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัญจิมรัสมิงพระธัมเมตังปัญจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ พายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธัมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รังขันตุสุรังขันตุ อุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธัมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รังขันตุสุรังขันตุ Isānarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, īsānarasmiṃ พระ dhammetaṃ, īsānarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Ākāsarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, ākāsarasmiṃ พระ dhammetaṃ, ākāsarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu.